อ้าว
ตอนนี้ทางก็ปรับทุกอย่างโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็แคล้วคลาด
ขออนุญาตลงคลิปในโซเชียลเป็นวิทานะ
ครับ
เอามาแล้วนี่
ยัง
จำได้เนี่ย
รอบที่แล้วผมไม่ได้เจอแต่ว่า
ค่ะพาแม่มาแล้ววันนี้
ดีขึ้นไหม
พาแม่ไปทำบุญให้พญานาคงูจงอางแล้วก็
ตลอด ก็น่าจะ
ที่บนติด
ดีไหม
แต่ว่าผมแก้ข้างบนแก้เรื่อง
เช้าวันนี้แม่บอกว่าก่อนไปปวด
เรื่อง
แล้วพอทำเสร็จเป็นไงโล่งไหม
ดีขึ้น
โล่งยัง
แล้ววันนี้พาไปปล่อยปลาถวาย
คือเรา
ดีทำให้ครบเลย
ผ้าไตร
ผมมามอไซค์ก่อนมอไซค์ล้ม
ถวายผ้าไตรแล้วก็
มันนานแล้วแหละแต่ว่า
ชำระหนี้สงฆ์แล้วก็ปล่อยปลา
มันไม่รู้ว่าคือใคร
ครบยังอ่ะ
อาจจะ
โอเคเดี๋ยวเป็นไงครบแล้วอาการเป็นไง
ไปคือเพิ่มเติมนะครับ
ไม่เป็นไรมันเพิ่งทำอ่ะถูกต้องไหมอันนี้ก็มาซ้ำให้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะเพิ่งทำวันนี้เลย
ดี
ดู
ดีแล้วเดี๋ยวส่งวิญญาณให้ไปให้หมดเนาะ
แต่ว่าถ้า เขาการใช้ ยา ใช่
หมดแล้วนี่นะ
อย่างนี้ละแต่ว่าอาจารย์มีของ
ใส่บาตรสัก100นะ
ค่ะ
ใส่บาตรสัก100นะ
ค่ะให้แม่ใส่บาตร
จ้ะจ้ะมีอะไรแล้วนี่นะ
แต่ว่าถามอาจารย์เป็นน้อง
อ้าว เดินดูโล่งไหมลุกเดิน
ถามว่า
ไม่ต้องให้ใครจับ ลุก
ใส่บาตรเพิ่ม100ใช่ไหม
จ้ะ
นอกนั้นไม่มี
อะไรแล้วดีแล้วนี่ ดีตัวเลยเยี่ยมมาก
ก็เป็นเบอร์เปลี่ยนอะไรนะมันก็
เก่งเลยเดินเอาแม่เดินทีละก้าวไม่ต้องจับหรอกค่อยๆเดินทีละก้าวดี ดีนั่นแหละเดิน เอาท่องพุทโธไปเรื่อยๆพุทโธพุทโธ พุทโธพุทโธ เอาช้าๆอย่าเพิ่งเดินยืนตรงก่อนยืนตรง เยี่ยมมาก เอาเดินกลับมาแม่เดินกลับมาค่อยๆค่อยๆหมุนช้าๆค่อยๆหมุนช้าๆพุทโธไปเรื่อยๆพุทโธหายเจ็บพุทโธหายป่วย นะร่ำรวยตลอดเวลาเห็นไหม ท่องไปพุทโธหายเจ็บพุทโธหายป่วย ร่ำรวยตลอดเวลานี่เอาใครเอาคาถานี้ไปใช้ได้เนี่ย ท่องได้ทุกคนอ่ะ ดีขึ้นไหมแม่มีกำลังไหม มีกำลังนะโอเคโอเค โชคดีนะแม่นะ อ้าว นะอย่าลืมใส่บาตรให้แม่นะ เดินทางปลอดภัยนะแม่นะรวยแม่รวยอ้าวแข็งแรงแม่ อ้าว โชคดีนะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านผมศาสตราจารย์ดร.เอพลังจิตอาจารย์เอตาทิพย์สินแสผู้ตั้งศาลท้าวเวสสุวรรณให้กระทรวงกลาโหมและท่านผู้บังคับการทหารพรานที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีก็ขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องสู่บ้านผมนะฮะบ้านไร่ผี นะฮะ ก็เราก็จะทำพิธีอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้ฟรีนะฮะ แล้วก็สินแสต่างๆเขาก็จะดูหมอให้ฟรีนี่ใช่ไหมฮะ ก็ให้มีความสุขกับทุกคนนะ อ้าวเดี๋ยวเราจะทำพิธีกันนะขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
อลิสา
ลงคลิปในโซเชียลเป็นวิทยาทานนะขออนุญาตไม่ลบคลิปไม่ตัดคลิปไม่เบอร์หน้าเนาะเป็นธรรมทานเผื่อพ่อแม่พี่น้องที่เขาร่างกายไม่ดีเขาเกิดจาก
ไม่อยู่โน้ต โน้ต คุณโน้ต ยังไม่รู้
ภูตผีปีศาจเจ้ากรรมนายเวรสิงในตัวนะหรือโดนไสยศาสตร์โดนคุณไสยต่างๆก็ เราก็ยินดีช่วยฟรีนั่นแหละเนาะ นะฮะ โอเคนะครับ ก็ผมก็เปิดมา ตั้งแต่บ้านเก่ายันบ้านใหม่
คุณโน้ต
ทำพิธีตั้งแต่อายุ30 ปีแล้วจนอายุจะ55แล้วนะฮะ
คุณไม้
ก็จะทำให้พ่อแม่พี่น้อง
คุณไม้
เรื่อยๆตลอดไปเนาะ อ้าว เดี๋ยวทำพิธีต่อเลยเนาะ อ้าวมา คุณป้าไปอะไรมาเนี่ย เดินไม่ได้เอา
หลัง
หลังหลังหลัง
อ๋อ
หลัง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 
หลัง
หันหลังมาหันหลังมาคุณป้า
ปวดทั้งแขนปวดทั้งขา
จ้ะจ้ะดีแล้วขึ้นไปหน่อยเนาะผมขออนุญาตเอาเท้าวางเฉยๆเนาะ
ขยับ ขยับมาขยับ
เท้าวาง
ไม่ขยับ
เออ
ใช่
อยู่ตรงนี้ อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ปวดแล้วใช่ไหม
นี่ไปทำบุญสัก100นะ ใส่บาตรได้อุทิศให้ปอบอย่างเดียวนะปอบเจ้ากรรมนายเวรที่สิงอยู่ในตัวนะ เท่านั้นพอแล้ว เอาลุก
อืม
ไม่ต้องจับลุก
ลบ
ไม่ต้องจับ
ลบ
ลุกเดิน เดิน
ไหนเดิน
เดินเดินหน่อย
เดินไปข้างหน้า
ต้องเดินอย่างนี้
ลุกตัวตรง
เดินตัวตรงได้ไหม
เดินทีละก้าว
ไม่เคยตองอ่ะ
เดิน
ค่อยๆเดินทีละก้าวได้ไหมค่อยๆเดินทีละก้าวได้
ดี นั่นแหละ
ไม่เก่งเนี่ย
พอแล้วไปทำบุญก่อนนะทำบุญให้ปอบเขาก่อนนะ
เก่ง
วัดไหนก็ได้ใส่บาตรเอาก็ได้
ใช่
นะ
แต่เงิน100ใช่ไหมคะ
จ้ะ ทำบุญเรื่อยๆเนาะ
ใส่ยังไงวิธีการ
ก็ใส่บาตรไปเลยอุทิศให้ปอบเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดที่อยู่ในตัวนั่นแหละ
อุทิศให้ปอบ
อืม
เอา
โยม
มาใส่มา
สร้อย สร้อยคือ
นี่ไปทำบุญก่อนนะ
เออ
ผมสื่ออะไรให้ใครทำอะไรพี่ไปทำกันนะ
สร้อยเลยเข้าไป อืม
นะ
เข้าเลยค่ะ
นี่เข้าไป
โอเค
เข้าไหมคะ
ไปทำบุญก่อนไปทำบุญให้เรียบร้อยเนาะ เอามาอันนี้เป็นไร
ขาข้างนี้เวลานั่งนานๆแล้วเดินไม่ได้
หันหลังมา
เหรอ
ขออนุญาตลงในโซเชียลพิเวทานทุกท่านนะ ติดบนนะเนี่ยไปทำบุญเหมือนกันอะชำระหนี้สงฆ์ก็ได้ตู้สัก200นะบอกว่าขอแก้บนเนาะ รีบไปทำเลยนะครับ เอาเนี่ย ผมสื่อให้ทุกท่านแล้วนะรีบไปทำสื่อเจ้ากรรมนายเวรแล้วเอาสร้อยออกมาลองเดินดูที่โล่งไหมเอาสร้อยออกมาเอาเดินก่อนก็ได้ เดินดูโล่งไหม
เวลานั่งอาจารย์จะเป็น
นั่นแหละเราลืม
อ๋อ
ต้องไปทำบุญอันนี้แหละที่ผมบอกอะเนาะ ลองทำดูเนาะ
เอาขึ้นมา
อ้าวเรียบร้อยไหม
เรียบร้อย
อ้าวเนาะ ขออนุญาตลงไปเวียนทานนะพี่นะ อ้าวจะให้ทำตรงไหนพี่
ผม ปวด หัวแล้วก็คอบ่าไหล่ครับ
อ๋อปวดหัวข้อปลาไหลนะพี่เนาะมา
เอวขาครับ
ได้อัด ยกเครื่องตัวเลยนะพี่นะ
ครับ
อัดลังตัวเลย มันชำระที่ส่งสัก1,000นะพี่เนาะ
ครับ
อุทิศให้กับ
ครับ ได้
พญานาคงูอสุรกายพี่พูดแค่นี้นะ พญานาคงูอสุรกายเจ้ากรรมทั้งหมดนะพี่นะเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะเนาะเท่านั้นแหละพี่
พอ คุยกับผมใช่ไหม
อ้าว เอาโชคดีนะพี่นะ พี่ดูซิโล่งไหม
ชื่ออะไรครับ
โล่งไหมพี่ ทำบุญนะพี่นะ เจอวัดไหนพี่หยอดไปเลย
1,000
จ้ะ โชคดีนะพี่นะ